ฉันน่ะพิเศษ แล้วก็ต่างจากพวกแกทุกคน
เรียนรู้จากไคกาคุและเป็นให้ได้เหมือนศิษย์พี่ ไคกาคุ นายน่ะเกลียดฉัน และฉันเองก็เกลียดนายมากเหมือนกัน แต่ถึงยังไง ฉันก็ยังให้ความเคารพนายจากก้นบึ้งของหัวใจ นายพยายามขับเคลื่อนตัวเองไปข้างหน้า ส่วนฉันก็ได้แต่มองนายจากข้างหลังมาโดยตลอด นายน่ะพิเศษ พิเศษพอๆกับคุณปู่สำหรับฉัน แต่ฉันคิดว่ามันคงยังไม่พอสำหรับนายงั้นสินะ นายมักจะมีสิ่งที่ไม่พอใจอยู่เสมอเลย กล่องความสุขของนายกำลังรั่วออกไป นายรู้สึกถึงมันและพยายามที่จะปิดมัน ไม่เช่นนั้น นายจะไม่มีวันที่จะพอใจได้ ขอโทษนะครับ คุณปู่ นี่คือเส้นทางที่พวกเราเลือกแล้ว ขอโทษนะ ลูกพี่
ยังมีแรงเหลืออีกอย่างนั้นเหรอ
ปราณอัศนี กระบวนท่าที่เจ็ดเพลิงเทวะ
ฮะ อะไรกัน ฉันมองไม่เห็นเลย มันเร็วเกินไป ฉันยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ามันใช้กระบวนท่าอะไรอยู่